แต่ต้องคำสาปให้กวักโชคให้คนอื่นตลอดกาล ห้ามหยุด ห้ามพัก แม้จะไม่ได้อะไรตอบแทน มือที่กวักกลางเงา ในห้องเก็บของร้านเก่าแก่กลางตลาด มีรูปปั้นนางกวักวางอยู่ตรงชั้นไม้สูง ฝุ่นจับแน่น ไม่มีใครสนใจมันอีก นอกจากเสียงเล่าลือว่า ทุกคืน มือของนางกวักจะยกขึ้นกวักเองช้าๆ แม้ไม่มีใครอยู่ใกล้ ว่ากันว่า เธอเคยเป็นหญิงงามผู้มีโชคลาภล้นฟ้า แต่ต้องคำสาปให้กวักโชคให้คนอื่นตลอดกาล ห้ามหยุด ห้ามพัก แม้จะไม่ได้อะไรตอบแทน หลายร้านในย่านนั้นมักขายดีแค่ช่วงที่ตั้งนางกวัก แต่จะเจอเหตุลึกลับ หากเอาเธอไปเก็บ บางคนฝันเห็นหญิงในชุดไทย ยืนกวักอยู่หน้าบ้านตอนตี 3 บางคนพบเหรียญแปลกๆ บนโต๊ะ ทั้งที่ไม่รับลูกค้า และบางคนได้ยินเสียงกระซิบว่า ตั้งฉันไว้ที่เดิมเถอะ แล้วเราจะดีต่อกัน
โปรยูสใหม่พิเศษเพื่อคุณ สมัครวันนี้รับเพิ่มทันที 50% แต่ฝากได้ไม่เกิน 300 บาท ทำเทิร์น 10 เท่า ยิ่งฝากมากยิ่งได้มาก สมัครได้เลยที่ @789steps.